แชร์ด่วนครับแชร์ด่วนครับใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์แชร์คลิปนี้ด่วนๆครับแชร์ไปให้ญาติของท่านรู้ครับเพราะว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่มีสาระสำคัญจะพาทุกท่านมารับเงินแสนรับเงินล้านกลับบ้านครับ FC ท่านใดที่ดูอยู่นะครับและเห็นคลิปนี้นะของแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณนะครับฝากกดไลค์รัวๆฝากกดแชร์ให้ผมด้วยครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับสวัสดีครับ FC ท่านใดนะครับที่ดูอยู่นะแล้วที่บ้านนะครับคุณมีของเก่านะครับคุณอยากจะขายนะครับไม่ว่าจะเป็นแบงค์เก่านะครับเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามนะครับพระเครื่องพระบูชาพระเก่าพระใหม่พระกล่องนะครับคุณสามารถนำพระของคุณนะครับมาเช็คฟรีได้ถึงที่ร้านนะครับเช็คพระฟรีประเมินราคาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวใครเรียกเก็บเงินคุณคือโจรใครเรียกเก็บเงินคุณคือมิจฉาชีพครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับเอาใครเข้ามาแล้วฝากทักทายกดไลค์รัวๆกดแชร์ให้ผมด้วยวันนี้เป็นคลิปที่มีสาระสำคัญมากๆครับอ่ะใครเข้ามาแล้วทักทายหน่อยนะเดี๋ยวผมขอแชร์ก่อนใครแชร์แล้วขอให้เฮงๆรวยๆครับ ภาพเสียงชัดเจนไหมครับภาพเสียงชัดเจนกดเลขเก้าให้ผมหน่อยนะใครเข้ามาแล้วทักทายหน่อยครับวันนี้ครับผมมีของที่รับซื้อและจ่ายเงินสดไปเป็นล้านไม้ทุกท่านได้ดูกัน ทุกท่านคงสงสัยครับของแบบนี้มันขายได้ด้วยเหรอของแบบนี้มันปล่อยได้ด้วยเหรอบางคนครับมีพระเครื่องมาขายที่ร้านและรับเงินกลับบ้านหลายหลายแสนเดี๋ยววันนี้คุณได้ดูกันครับเอาใครเข้ามาแล้วผมขอคนละหนึ่งแชร์นะครับนะครับใครเข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งแชร์แบบด่วนๆเลยนะเดี๋ยวผมแชร์ก่อน นะครับไปนะครับแชร์ด่วนๆจ้าไปเมื่อพี่ๆนะครับมีของเก่าอยู่ที่บ้าน บางคนนะครับมีพระเครื่อง อยากจะปล่อย ไม่รู้ครับว่าจะนำพระเครื่องของเราเนี่ยไปปล่อยที่ไหนคุณนึกถึงแบงค์นะ เดินทางมาหยิบพระของคุณแล้วคุณเดินทางมาปักหมุดตรงไหนรู้ไหมครับปักหมุดธนาคารกรุงไทยสาขาสี่ย่านพอร้านแบงค์เนี่ยตั้งอยู่ตรงข้ามกับธนาคารเลย FC ท่านใดที่ดูอยู่เนี่ยอ่ะสวัสดีพี่สุรชัยจันงามครับส่งเสื้อให้แล้วอย่าไปเต๋ <coughs> นะครับ FC ของเราผมส่งเสื้อให้แล้วนะ พี่เบญจวรรณถามว่าอยู่ที่ไหนร้านอยู่ตรงข้ามแบงก์กรุงไทยสาขาสี่ย่านครับอ่ะแล้วพี่ๆดูนี่ พระเครื่อง แบบนี้สามารถแปรเปลี่ยนเป็นเงินได้แล้วพี่ดูนี่เมื่อวานเช้าปิดตาท่านหนึ่ง เมื่อวานเช้าปิดตามาองค์หนึ่งพี่รู้ไหมครับหากเป็นของหลวงปู่เอี่ยมองค์นี้จะเท่าไหร่ ให้พี่ทาย พระเครื่ององค์เดียวหากเนี่ยปิดตาเหมือนกันแต่เป็นของหลวงปู่เอี่ยมพี่รู้ไหมครับว่าองค์นี้จะมีมูลค่าเท่าไหร่ องค์นี้มีมูลค่าหลายหลายล้านสามล้านถึงห้าล้านบาทนะหากเป็นของหลวงปู่เอี่ยมเนี่ย ลักษณะพิมพ์ทรงคือแบบนี้ครับเป็นปิดตาพิมพ์ชะลูดแบบนี้คล้ายๆกับเต่าหรือตะภาพเนี่ยคุณเจอแบบนี้ คุณอย่าพลาด รางวัลที่หนึ่งหรือว่าเงินล้านอาจจะอยู่ข้างๆตัวเพื่อนๆก็ได้นี่หรือคุณไม่จำเป็นว่าต้องมีพระหลักล้านหรอก พระหลักร้อยเนี่ยอ่ะพี่ดูนะ พระคำข้าว นะครับหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงแบบนี้สีขาวหลักร้อย สีแดงแบบนี้องค์หนึ่งหลักพัน เนี่ย คุณมีแบบเนี้ยคุณหยิบมาแล้วพี่รู้ไหมมีคนนำพระเครื่อง มาปล่อยให้แบงค์เช่าทุกวัน มารับเงินสดกลับบ้านเมื่อวานนะครับต้องกราบขออภัยพี่พี่ FC ด้วยเปิดร้านสายนิดนึงพอดีไปจัดงานวันเกิดผมนะครับพอดีน้องๆที่ร้านเปิดร้านสายคนเนี่ยต้องบอกเลยว่าแน่นเลย นะครับแน่นเลยใครที่ดูอยู่นะครับแล้วที่บ้าน พี่ๆมีพระเครื่อง อย่าพลาดอย่าปล่อยผ่านเงินล้านอาจอยู่ที่บ้านคุณครับใครมีพระเครื่องกดเลขหนึ่งแล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมด้วยครับอย่าลืมนะแบบนี้เป็นของหลวงปู่เอี่ยมเนี่ยองค์เป็นล้านนะแต่เป็นของหลวงปู่กินเนี่ยองค์หนึ่งหลักพัน นะครับหรือคุณจะมีเหรียญท้าวเวสนี่แบบนี้แบงค์เช่าเลยนะครับหรือจะมีพญาเต่าเรือนหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองเนี่ย จะเป็นเนื้ออะไรก็แล้วแต่จะเป็นพิมพ์อะไรก็แล้วแต่แบงค์รับเช่าและจ่ายด้วยเงินสดแน่นอน มีพระเครื่องกดหนึ่งมาครับสวัสดีพี่แซดพัฒครับสวัสดีพี่สุรชัยจันงามครับสวัสดีพี่นงนุชครับพี่สุรชัยแชร์แล้วพี่แอร์แชร์แล้วพี่ป้าน้อยสวัสดีครับสวัสดีพี่เพนพร นะครับไม่สนิทบิดหมดไม่สลดบิดอีก นะครับสวัสดีครับสวัสดีพี่สุภาวดียงยศจากขนอมครับสวัสดีพี่เพนพร นะครับสวัสดีพี่สุรพงศ์พี่ปิ๊กกี้สวัสดีครับนะครับจะไปที่ร้านส่งหมุดให้หน่อยคุณสามารถเดินทางมาเลย คุณปักหมุดคุณไม่ต้องไปคิดอะไรปักหมุดร้านแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณหรือตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาสี่ย่าน หาง่าย ปลอดภัยมารับเงินสดสวัสดีลูกพี่ครับ สวัสดีพี่แป๊วครับสวัสดีลูกพี่แป๊วครับอธิวัฒน์ครับสุรินทร์วงศ์ครับสวัสดีครับลูกพี่ครับนะครับร้านนี้ให้ราคาดีมากกราบขอบพระคุณครับลูกพี่ครับ สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้ช่วงบ่ายๆน้องส่งให้ดูนะครับ <coughs> นะนะครับสวัสดีพี่นพรัตน์วงเวียนสวัสดีครับพี่ชายสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีพี่อีสมานครับ หลวงพ่อคูณเอาไหมหลวงพ่อคูณก็เล่น นะครับหลวงพ่อคูณต้องบอกก่อนเหรียญหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ มีเล่นอยู่ไม่กี่รุ่นแต่จำนวนการสร้าง บอกเลยเป็นพันพันรุ่นแต่เล่นแค่ไม่กี่รุ่นหนึ่งเจ็ด หนึ่งหนึ่งสองหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าเทพประธานพร ปีสามหกเจริญพร เล่นแค่ไม่กี่รุ่นเพราะหลวงพ่อคูณเนี่ยจำนวนการสร้างเป็นพันพันรุ่น สวัสดีพี่สุรักษ์ครับนะครับแชร์แล้วขอบพระคุณครับสวัสดีครับเต่าเท่าไหร่ครับพี่ต้องหยิบพระเครื่องของพี่มาดูผมไม่รู้ครับพระเครื่องของพวกพี่ๆเป็นพระเครื่องแบบไหน พระเครื่องของพวกพี่ๆเป็นพระเครื่องที่ ในวงการต้องการหรือเปล่าหาก เป็นแบบที่แบงค์ต้องการ คุณนำมาขายได้ คุณหยิบพระของคุณมาปล่อยมารับเงินสดพี่เชื่อผมนะ บางคนครับ ขายของได้ แล้วอะไรพี่รู้ไหม น้ำตาไหลขายของได้แล้วดีใจเกิดความแบบเฮ้ย คุณพ่อคุณแม่คุณปู่เนี่ย ทิ้งของแบบเนี้ย ไว้ให้เรา ทิ้งของแบบนี้ไว้แล้วเราเอาตรงๆนะมองไม่รู้คุณค่า พระเครื่อง มีราคาตั้งแต่หลักร้อยนะครับ บางองค์หลักร้อยบางองค์หลักพันบางองค์หลักหมื่นบางองค์หลักหลายหลายล้านครับพระหลักล้านเนี่ย คุณไม่ต้องถามแบงค์รับเช่าไหมรับเช่าอยู่แล้วครับพระหลักร้อยยังเช่าเลย บางคนมีพระเยอะเนี่ยพี่ดูดิพระเก่าพระใหม่พระกุแบบเนี้ยเนี่ย คุณมีแบบเนี้ยพระกุ คุณหยิบแล้วคุณติดต่อแบงค์มา บางคนครับเด็กรุ่นใหม่ๆครับน้องๆรุ่นใหม่ที่สะสมพวกนี้ ไม่นิยมสะสมพระกุไม่นิยมเล่นพระกุเนื่องจากอะไรรู้ไหมครับหาข้อมูลยาก นะครับพบเจอได้พบเจอได้เยอะนะแต่หาข้อมูลยากไม่มีการสืบต่อข้อมูลแต่วันนี้ ใครที่มีพระกุพระเก่าพระใหม่พระกล่องพระเหรียญพระเนื้อผงคุณเอามาเช็คพระฟรีได้ถึงที่ร้าน หยิบพระของคุณแล้วคุณมานี่อย่าบอกนะอย่าบอกว่ามีแต่พระอย่างเดียวที่แบงค์เช่า <coughs> คุณดูนี่ ของชุดนี้ มาจากจังหวัดสุรินทร์จ่ายเงินไป สามหมื่นสี่พัน บาท เห็นคลิปของแบงค์พอดีแล้ว ที่บ้านมีทิ้งไปตั้งเยอะ เหลืออยู่แค่นี้จะขายได้ไหมพี่ท่านนี้ครับเดินทางมาจากจังหวัดสุรินทร์ สุรินทร์เป็นถิ่นช้างใหญ่ นะครับเดินทางมาจากจังหวัดสุรินทร์และได้นำนี่ พี่ดูนะแบงค์จีน แบงค์จีนที่ผมบอกเป็นธนบัตรจีนรุ่นเก่าที่มันยกเลิก บางบ้านมีเป็นพันๆใบอย่างเช่นพี่ท่านนี้ครับมีทีเจ็ดแปดร้อยใบสมัยก่อนมีเป็นพันนะเอาไปทิ้งก็เยอะ พี่ท่านนี้ครับรับเงินกลับบ้านจังหวัดสุรินทร์นะสามหมื่นสี่พันน่ะพี่ลองคิดดูดินี่แบงค์จีนนะนี่ พี่คิดว่าแบงค์ที่ใช้ไม่ได้อะ เอามาแลกแล้วรับเงินสามหมื่นสี่พันว่าเยอะไหมล่ะ ก่อนคุณจะเดินทางพี่วาสนามากทองถามบอกว่าเนี่ยอยากจะมาที่ร้าน แต่กลัวไปแล้วไม่ซื้อหากพี่กลัวว่าผมมาแล้วแล้วผมไม่ซื้อพี่อย่าเพิ่งเดินทางครับ บอกเลยพี่อย่าเพิ่งเดินทางครับ คุณลองส่งรูปมาประเมินราคาก่อน ของเนี่ยที่แบงค์ซื้อไม่ใช่แบงค์ซื้อทุกอย่างบนโลกใบนี้ คุณหยิบหินมาแบงค์ก็ต้องซื้อเหรอคุณหยิบกรวดมาผมก็ต้องซื้อเหรอไม่ใช่ครับผมรับซื้อของที่ผมสามารถนำไปปล่อยต่อได้ อ่ะคุยเล่นๆเลย <coughs> พี่รู้ไหม อาชีพผมเนี่ย คือพ่อค้าคนกลาง คือพ่อค้าที่สมมติปลายทางซื้อร้อยหนึ่งผมจะซื้อยังไงก็ได้ให้ของที่ผมซื้อราคาต่ำกว่าหนึ่งร้อยเพื่อไปขายหนึ่งร้อยได้ ผมอาจจะซื้อเจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ เก้าสิบห้า เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปดเพื่อไปขายหนึ่งร้อยเป็นช่องว่างกำไร แต่หากของที่ผมซื้อมาแล้วมันขายไม่ได้ ผมจะเอาของไปเก็บไว้ที่ไหนครับ เหรียญธรรมดาแบงค์ธรรมดามีทุกบ้านอ่ะเดี๋ยวพี่แป๊บนึงอ่ะอย่างเช่นแบงค์จีนนะพี่ดูนะบ้านใดนะครับมีแบงค์จีนนะติดต่อผมมานะครับอ่ะแล้วพี่ๆดูนี่ แบงค์จีนเนี่ยซื้อทุกอาทิตย์ซื้อทุกวัน พี่ดูนี่มาไหนๆก็ไหนๆแล้วนอกเรื่องแล้วเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวให้ดูเหรียญด้วย ใครดูอยู่ผมช่วยกดไลค์รัวๆคนละสามที นะครับแชร์ให้ผมหน่อย กดไลค์รัวๆไปคนละสามทีจัดไปเฮงๆนะครับใครดูอยู่ก็ฝากขอให้พี่ๆเฮงๆรวยๆนะครับทุกท่านนะครับมารับเงินล้านกลับบ้านมารับเงินแสนกลับบ้านนี่แล้วดูนี่ ซื้อทุกวัน ใครที่มี แบบนี้อย่าเพิ่งนำไปทิ้ง ใครที่มีธนบัตรแบบนี้อย่านำไปทิ้งแบบถูกๆสวัสดีพี่ทัศนีครับขอบพระคุณครับไลค์รัวๆเฮงๆรวยๆครับนี่คือธนบัตรต่างประเทศที่มันยกเลิกแล้วไม่สามารถแลกค่าได้ เป็นธนบัตรต่างประเทศที่ตกรุ่นเนี่ยอังกฤษใบใหญ่ๆแบบเนี้ย มันแลกค่าไม่ได้แล้ว มันแลกเปลี่ยนเป็นเงินไม่ได้แล้วอันนี้ ผมนำมารับซื้อเพื่อเก็บสะสมใครที่ดูอยู่แล้วคุณมีเนี่ยธนบัตรต่างประเทศเนี่ยเนี่ยคุณดูนี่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 ฝรั่งเศส แลกไม่ได้แล้วสวิตเซอร์แลนด์ เนี่ยคุณดูอินเดีย เก่าๆเน่าๆแบบเนี้ย พี่ดูนะนี่เยอรมัน เยอรมันเยอรมนีใช้ไม่ได้แล้วนะพรุ่งนี้เขายูโรหมดแล้วสวิตเซอร์แลนด์ครับเนี่ย เนี่ยพี่ดูนี่นี่มาเลรุ่นเก่า แบงค์รับซื้อเกือบทุกประเทศ ฮ่องกงชำรุด อ่ะคุณดูนะรับหมดนี่สิงคโปร์รุ่นเก่า ใครที่ดูอยู่นะนี่หยวนจีน ชำรุดขาด มีรอยปากกามีรอยหมึกมีรอยแม็กธนาคารในบ้านเราไม่รับแลก ใครที่ดูอยู่นะผมฝากหน่อย เงินล้านอาจจะอยู่ที่บ้านคุณคุณลองดูครับมีแบงค์ต่างประเทศมีเหรียญต่างประเทศแล้วเนี่ยดูนี่เมื่อคืนซื้อมาเนี่ย เหรียญจีนเหรียญหัวโตเหรียญไม้เท้าเหรียญอะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ที่บ้านคุณ คุณเจอแบบนี้แล้วคุณอยากจะขายคุณติดต่อแบงค์มา มารับเงินสดกลับบ้านใครมีติดต่อด่วนครับมาไปพี่เดี๋ยวผมให้ดูเหรียญหน่อย เดี๋ยวจะไปแล้วนะ <coughs> ใครดูอยู่กดไลค์รัวๆคนละสี่ทีครับ ไป แล้วเราไปดูเหรียญเราไปดูเหรียญกันสวัสดีจันเบนราชบุรีครับ เดี๋ยวเราไปดูเหรียญกันนะครับสวัสดีสวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะครับไปพี่ ฟังผมนะเมื่อพี่ๆมีเหรียญ แล้วคุณอยากจะขาย คุณติดต่อผมมา คุณมารับเงินสดที่บ้าน มารับเงินสดที่ร้าน อย่างเช่นเหรียญนี้มีคนไม่เข้าใจครับ เหรียญสองบาทรัชกาลที่เก้าที่มีราคาเหรียญละหนึ่งหมื่นบาท เนี่ย เนี่ยคือเหรียญเนี่ย เหรียญสองบาทรัชกาลที่เก้าสีขาวและเป็นปี ห้าเจ็ด เห็นไหม เห็นไหม เหรียญสองบาทรัชกาลที่เก้าสีขาวและเป็นปีห้าเจ็ด ใครที่ดูอยู่คุณฟังผมให้ดี ใครที่ดูอยู่มีเหรียญแบบเนี้ยคุณติดต่อมาเดี๋ยวขออนุญาตกลับกล้องเดี๋ยวให้ดูกันแบบจะๆเอาไหม เดี๋ยวให้ดูกันแบบจะๆเลยเอาไหมใครอยากดูพิมพ์อยากดูแล้วกดหัวใจรัวๆครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวให้ดูพอดีเหรียญมันวางอยู่ตรงนี้และบางเหรียญเป็นเหรียญที่ซื้อมาเสาร์อาทิตย์ร้านเปิดไหมเปิดครับ ประเมินราคาฟรีทุกชิ้นนะครับ บาทเดียวสลึงเดียว ก็ไม่เสียบาทเดียวสลึงเดียวก็ไม่มีการเรียกเก็บเนี่ยคุณมีแบบเนี้ยติดต่อมาเนี่ยเนี่ยพระเก่าพระใหม่พระกุพระกล่อง บางคนครับหยิบแบงค์มาขายคุณติดเหรียญมา หยิบเหรียญมาขายคุณติดพระมาหยิบแบงค์กับเหรียญมาขายคุณติดพระติดเครื่องเงินติดของเก่าที่บ้านมาคุณเชื่อผมคุณอยากบางอย่างขายได้แน่แล้วรับเงินล้านนะ รับเงินหลายๆล้านสวัสดีจันเบนซ์นะครับสวัสดีครับนะครับรับเงินหลายๆล้านกลับบ้าน ที่วันนี้ครับ <coughs> ผมหยิบเหรียญมาให้เพื่อนๆได้ดูกันสวัสดีพี่ชัยเดชครับอ่าผมดีใจมากเจอพี่แบงค์ไลฟ์สดไลฟ์สดทุกวันนะครับเก้าโมงเสร็จๆแปดโมงเสร็จๆถึงเก้าโมงกว่าเจอกันที่นี่สวัสดีพี่ไก่ครับสวัสดีพี่ไก่ครับสวัสดีครับสวัสดีจันเชิดด้วยครับนะครับอ่ะพร้อมหรือยัง รับอยู่แต่ต้องทำใบรับรองเรื่องใบรับรองเนี่ย ชี้แจงทุกวัน ไม่มีวันไหนไม่ชี้แจงเรื่องใบรับรอง ผมพูดถูกไหมไม่มีวันไหนที่ไม่ชี้แจงเรื่องใบรับรอง นะครับฟังนะแบงค์เข็มเพชรไม่มีการทำบัตรรับรองทำบัตรรับประกันค่าจองคิวค่าอะไรก็ไม่ต้องเสียใครเก็บเงินคุณคือ โจรคือมิจฉาชีพป่ะเรามาดูวันนี้กันเดี๋ยวจะรีบเข้าร้านนะครับ FC ท่านใดที่ดูอยู่นะ พี่ๆฟังผมนะ พี่ชัยเดชบอกว่าผมเคยไปหาพี่สองครั้งแล้วขอบพระคุณครับพี่ฟังผมนะ FC ท่านใดที่ดูอยู่ แล้ว คุณมีของคุณอยากจะขาย คุณอยากจะแลกเปลี่ยนเป็นเงินสด นึกถึงแบงค์ประเมินฟรีปะเราไปดูเหรียญกันสวัสดีครับสวัสดีนะครับนี่ นี่เรามาดูเหรียญกันก็อย่าลืมนะ FC ท่านใดที่ดูอยู่นะครับแล้วคุณมีของเนี่ยมีพระเครื่องอยากจะขายคุณติดต่อมานะอ่ะแล้วคุณดูนี่ อ่าใบรับรองครับใบรับรองแสดงว่าถูกหลอกแน่นอนนะถูกต้องถูกต้องถูกต้อง พี่ดูนะครับนี่คือเหรียญสองบาท เนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยแบบเนี้ยอันละหมื่นเนี่ยเนี่ยคุณติดต่อเรามาสิ แบบเนี้ยเหรียญละหนึ่งหมื่นคุณติดต่อเรามาจุดสังเกตความแพงครับเมื่อคุณหยิบเหรียญสองบาทเห็นไหม รัชกาลที่เก้าสีขาวหยิบขึ้นมาครับแล้วคุณดูตรงนี้ คุณเห็นปีพศไหม คุณเห็นปีพศบนเหรียญไหม หยิบขึ้นมาแล้วเป็นปีอะไรครับเอาพิมพ์บอกผมหน่อยเร็วใครตาดี ใครตาดีพิมพ์บอกผมหน่อยเร็ว เหรียญนี้ปีอะไรครับ ใครตาดีเหรียญนี้ปีอะไรครับสวัสดีพี่ภูมิสิทธิ์ครับหยิบขึ้นมาแล้วเป็นเหรียญสีขาวแล้วเป็นปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดคุณมารับเงินสดนะต้องบอกแบบนี้นะคุณมารับเงินสดกลับบ้าน นะครับของพวกนี้มีอยู่เยอะเนี่ยพี่ดูเด็กพระเครื่องเนี่ย ดูไลฟ์แล้วอยู่เฮ้ยที่บ้านพี่มีพระเครื่องแบบที่แบงค์มันรับเลย พี่ติดต่อผมมาเนี่ยเนี่ย แบงค์รับหมดนะครับใครมีแบบนี้รับหมดนี่แล้วนี่พี่ดูนี่เหรียญห้าเหรียญนี้เพิ่งซื้อมาเมื่อวาน เพิ่งซื้อมาเมื่อวานครับดูนะครับสวัสดีพี่แม่ค้าผักสดนะครับ นะครับเมื่อพี่ๆหยิบขึ้นมานะนี่คือเหรียญห้าบาทรัชกาลที่เก้าที่หายากลำดับที่หนึ่งและมีราคาเล่นหาวันนี้ร้านเปิดครับพี่นฤพลครับเปิดแล้วครับนะครับเปิดแล้วลูกค้าหลั่งไหลมาแล้วนะครับดูนะครับเหรียญห้าบาทรัชกาลที่เก้าเมื่อคุณหยิบขึ้นมาแล้ว คุณดูตรงนี้ คุณไม่ต้องไปดูอะไรเลย เนี่ย เดี๋ยวหยิบกล้องส่องให้ดูแป๊บนะ ปีพศในการผลิต <coughs> มาดูครับเมื่อคุณหยิบขึ้นมาแล้วเหรียญของคุณเป็นปีเนี้ย คุณเอามาขายผม คุณเอามาขายผมพี่ชัยเดชบอกเป็น FC ขอบพระคุณครับอ่าพี่ดูนะเห็นไหม หยิบขึ้นมาเมื่อคุณหยิบขึ้นมาครับแล้วเหรียญห้าบาทรัชกาลที่เก้าของคุณเป็นปีตามนี้คือปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบ หนึ่งเหรียญแบบนี้สภาพใหม่ๆอันละหมื่นไม่ใหม่อันละสองพันอันละ